สวัสดีตอนเช้านะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านคุณป้าพาเที่ยวมาเลเซียจ้า วันนี้คุณป้ามาที่บ้านแล้ว มาดูปลาปลาคุณป้าตัวใหญ่แล้ว นี่ได้2 เดือนแล้ว นี่เดือนที่2นะที่เอามาเลี้ยงไว้ เอาอาหารมาเอาอาหารให้นี่ ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่เร็วเหมือนกันนะ เดือนที่2อันนี้นะ เดือนที่แล้วยังตัวไม่ใหญ่ เดือนนี้ตัวใหญ่แล้ว พอดีกลับมาบ้าน3 วันอีกแล้ว มาให้อาหารปลา โอ้มันไปโน่นแล้ว ตัวใหญ่เร็วเหมือนกันนะ เนาะ อันนี้เลี้ยงเดือนที่2แล้ว อันนี้เดือนที่2แล้ว ให้หัวอาหารธรรมดา เดี๋ยวจะไปเอาหนอนมาให้กิน ตอนนี้ให้กินตอนเช้าให้กินอาหาร หัวอาหารก่อน โอ้ย ใหญ่เร็วเหมือนกัน ใหญ่เร็ว ใหญ่2 ตัวแล้ว ก็ให้กินอาหารแบบนี้ก่อนเป็นเม็ดๆก่อนตอนเช้าๆ เดี๋ยวพอตอนบ่ายจะเอาหนอนให้เขากิน เนี่ย อ้าว ตัวใหญ่เร็วเหมือนกัน เรา ซื้อตัวใหญ่มันแพงเนาะ เราต้องเอาแบบนี้แหละมาเลี้ยงเอา มีเยอะ มีหลายตัวอยู่ เนี่ยเห็นไหมมันก็อยู่ข้างใน เสียงทำเป็นเสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหลก็มาจากกบ กบตัวนี้แหละ กบตัวเดียว มีกบตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในป่า นี่ ซื้อมาตอนนั้นเลย35 เหรียญ กบพ่นน้ำ เขาก็โตเร็วเหมือนกัน เพราะว่าเรา ซื้อตัวใหญ่ไม่ได้มันแพง เราต้องเอาตัวเล็กๆมาเลี้ยงไว้ มาอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้ปลาคุณป้าใหญ่แล้วได้2 เดือนละ มันสะท้อนอะ นี่ มีตัวใหญ่มากอยู่ สองตัว สองตัว สามตัว มาอัปเดตปลาให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นสระที่เราทำได้หลายตัว ตัวใหญ่ๆก็มีแล้ว เดือนหน้านี่น่าจะโตขึ้นกว่าเก่าอีกเนาะ อันนี้เดือนที่2แล้ว สีเหลืองก็มีนะ เป็นสีเหลืองมันเริ่มโตแล้ว สองตัว มีสองตัว มาอัปเดตปลาให้ชมนะคะ ปลาคุณป้าตัวใหญ่แล้ว ขอบคุณที่รับชมคุณป้านะคะ ได้2เดือน 2 เดือนแล้ว เดือนที่3ก็ต้องใหญ่กว่านี้เนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ